สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตหรือแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้สิ่งที่ดีๆให้เพื่อนเราได้รับกันนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอสิ่งที่เม้นไปขอให้ทุกคนได้รับในเร็ววันวันนี้เป็นวันแห่งความดีเป็นวันแห่งวันโชคดีเพราะเป็นวันที่9เดือน5 9นำ5 9ก็คือความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความก้าวหน้า5คือวันแห่งความสุขเมื่อไหร่ที่เลข9นำเลข5นะคะนั่นคือวันดีที่สุดในศาสตร์ตัวเลขนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไพ่ทุกไพ่ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอนะคะทุกคนจ๋านะคะไพ่สามก๊กอันนี้เราเอาเรื่องการตื่นรู้นะคะพลังแห่งการตื่นรู้ในตัวของคุณเนี่ยเฉกเช่นนะคะเฉกเช่นใครคะเล่าปี่ค่ะเล่าปี่เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะคะโจโฉกับ สุมาอี้ถึงแบบรบชนะสำเร็จ เพราะเขามีปราชญ์ที่ดีแต่ว่านะคะเล่าปี่เขาขาดอะไรคะเขายังไม่ตื่นรู้เนื่องจากเขาไม่มีปราชญ์ที่จะนำทางให้เขาแล้วพอเขามาเจอนะคะสุมาเจ๊กโฉก็คือคนนี้ใช่ไหมคะ สุมาเจ๊กโฉเนี่ยก็บอกเขาบอกวิธีการนะคะให้เขาทำยังไงนะคะเล่าปี่ก็เลยได้ตื่นรู้ว่าเอ๊ะ เพราะอะไรโจโฉกับสุมาอี้เขาถึงสำเร็จในเรื่องสามก๊กนะคะพอได้เจอนะคะสุมาเจ๊กนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยนะคะแม่หมอหัวโตก็เลยเอาการตื่นรู้พลังแห่งการตื่นรู้ในตัวคุณ นะคะพร้อมจะได้รับอะไรคุณได้ตื่นรู้ดีหรือยังคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะเข้ามานะคะเปิดไพ่ในช่วงนี้ก็คือวันแรกนาขวัญใช่ไหมคะ วันพืชมงคลใช่ไหมคะทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขยิ้มในทุกๆวันนะคะยิ่งวันนี้เป็นวัน ขออะไรขอเลยค่ะ <laughs> ขออะไรขอเลยค่ะขอที่ตัวเองแบบ มีบารมีพอนะคะโอเคค่ะเรามาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ มันจบลงแล้วคุณได้ตื่นรู้พลังการแห่งการตื่นรู้ของคุณนะคะเดอะฟูลการตื่นรู้การเป็นอิสระมันจบลงแล้วค่ะ10ดาบนะคะทุกคนจ๋ามันจบลงแล้วสิ่งที่คุณบอกอุ๊ย ความขาดแคลนคุณได้ตื่นรู้เมื่อคุณเข้ามาดูยิ่งถ้าคุณดูคลิปไหนนะคะที่แบบว่าคลิปไหนของแม่หมอนะที่บอกว่าคุณจะได้รับนะคุณดูบ่อยๆนะมันจะเหมือนออสโมซิสค่ะมันจะซึมเข้าไปในร่างกายในสมองโซนสมองของเรานะคะมันจะซึมเข้าไปนะคะรับโชครับทรัพย์ยิ่งวันนี้9เดือน5นะ ไพ่ใบแรกไพ่ใบแรกโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าไพ่ใบแรกนะคะทุกคนจ๋าทุกคนเห็นอะไรไหมนะคะ Ace of Cups นะคะพลังงานนะคะ การตื่นรู้ของคุณคุณได้ตื่นรู้เรียบร้อยแล้วแล้วพร้อมที่จะรับโชครับ อะไรที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนาคุณได้ตื่นรู้และคุณพร้อมที่คุณล้างจิตใจล้างสมองของคุณเรียบร้อยแล้วคุณมี positive พลังงานนะคะ energy เหมือนแม่หมอเลยนะคะเนื่องจากลูกดวงของแม่หมอเนี่ยเป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะจึงนำพาให้มาเจอกันยินดีด้วยนะคะทุกคนขอ โอ้ยมันช่างงามเฮ้ย เงินขออนุญาตนะคะว่าเราว่าจะไม่ตื่นเต้นขอโทษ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 แม่หมอก็แบบลืมหลุดทุกที่เลยนะคะ การเงินนะคะคุณชอบเงินนะแบบทำงานเนี่ยเหมือนคุณเป็นคนผลิตแบงก์เองอะเงินจะไหลมาเทมาทุกคนเงินจะไหลมาเทมานะคะหาคุณนะคะยิ่งคุณมีความสุขในการทำงานนะคะเงินก็จะพรั่งพรูเข้ามาหาคุณเลยจ้าวันนี้รับทรัพย์รับโชค9559นะคะการนะคะ คุณเป็นคนชอบเสี่ยงนะคะความเสี่ยงต่างๆไม่ใช่แบบว่าอันนี้นะคะเป็นคนแบบ ชอบแบบเหมือนสามก๊กเนี่ยค่ะชอบแบบต่อสู้แข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณได้รับชัยชนะนะคะ7ไม้เท้านะคะเป็นชาวธาตุนะคะดินน้ำลมไฟนะคะธาตุอะไรก็ได้นะคะแต่ไพ่ที่ออกมาคือนะคะธาตุดินธาตุน้ำนะคะแล้วก็ธาตุไฟธาตุลมยังไม่ออก โอ้แม่เจ้าคุณได้ตื่นรู้แล้วค่ะคุณได้ตื่นรู้แล้วพลังแห่งแสงสว่างในตัวคุณโอ้แม่เจ้าโอ้ยทำไมมันดีอย่างนี้ The Sun จบที่ The Sun ได้ไหมคะทุกคนจบที่ The Sun เลยวันนี้ทุกคนเราขอร้องทุกคนนะเราบอกทุกคนนะทุกคนอย่ามีแบบใครทำอะไรก็ยิ้มไว้นะคะวันนี้เป็นวันที่โคตรดีเลยอ่ะมันคือวันที่ดี9กับ5มาอยู่ด้วยกันเราบอกเลยว่าดีมากแล้วขึ้น The Sun แบบนี้ใครได้เจอ คลิปนี้ก่อนคนอื่นนะหรือว่าคลิปนี้ภายในวันที่9เดือน5นะคุณรับพรไปได้เลยนะคะ เพราะมันจบลงแล้วนี่ไง10ดาบออกมาย้ำเตือนว่ามันจบแล้วลงแล้วนะคะคุณได้ตื่นรู้แล้วเนี่ยแสงสว่างในตัวคุณออร่าเป็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์ในยามนี้เลยนะคะพระอาทิตย์ในวันที่9เดือน5เนี่ยทุกคน9ก่อน5มันคือนิมิตหมายที่ดีนะคะทุกคน อุ้ยนะคะ นะคะ มันสามดาบนะคะสามดาบก็คือคุณความเจ็บปวดของคุณนะคะ เหมือนฟ้าหลังฝนยิ่งสวยงามเสมอ ฟ้าหลังฝนเมฆหมอกที่มาปิดบังคุณ มันกำลังจะจบลง มันได้จบไม่ใช่กำลัง มันจบลงแล้วจ้ะนะคะ ฟ้าหลังฝนของคุณนะคะ คุณไม่ต้องกลัวพลังแห่งการตื่นรู้ของคุณ บางคนก็ยังไม่ตื่นรู้หมดนะคะ เพราะว่าบางคนก็ยังมีแบบ 10 เหรียญไม่ตื่นรู้ได้ไงคะนะคะ เมื่อคุณตื่นรู้แล้ว เมื่อคุณมีปราชญ์มาบอกทางแนวทางคุณ ปราชญ์ในที่นี้สุมาเจ๊กโชมาบอกทางในการเราบอกแล้วไงว่าไพ่สามก๊กอะถึงเราจะเอาท่านมาแค่เป็นแบบ ตัวตนคำว่าตื่นรู้อะท่านก็มีพลังที่เราบอกว่าทุกคนไพ่สามก๊กมีพลังแรงมาก คือเราดูของเราแล้วเรายังแบบโอ้ my god แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราดูให้ญาติเราให้ครอบครัวเรานี่แบบ <gasps> นะคะ เขาบอกว่านะคะ นะคะ คุณนะคะ บางคนเดินออกมาเถอะค่ะ สิ่งที่ไม่มันทำให้คุณไม่มีความสุข มันอาจจะมีความสุขแหละ แต่ว่าคุณยังไม่เต็มร้อยนะคะ คุณก็เดินออกมาเถอะค่ะ ถ้ามันยังไม่เต็มร้อย บางทีอ่ะคุณเคยได้ยินไหมคะ ที่เขาบอกว่าทำงาน 10 ปีอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ ทำงานผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ แต่คุณจะรวยนะ เพราะมันขึ้น 10 นะคะ บางคนนะคะ บางคนจะเจอคนรักเป็นพ่อม่ายเนื้อหอมเป็น CEO บางคนเดินออกมาชีวิตคุณเปลี่ยนเป็นเจ้าคนนายคนเลยนะคะ เป็นแบบ บางคนเดินออกมาถ้าเป็นผู้ชายนะ เดินออกมานะคะ เดินออกมาสู่จุดฝันของตัวเอง คุณจะมีความสุข คุณจะได้เป็นเจ้าของบริษัทเป็น CEO คุณจะมีอะไรที่เป็นของตัวเองมากขึ้น แต่ตอนต้องวางแผน planning ก่อนนะคะ มี PDCA นะคะ ในธุรกิจของตัวเองต้องวิเคราะห์ก่อนนะ ไม่ใช่แม่หมอบอกออกมาก็ออกมาเลยไม่ใช่นะคะ คู่รักแน่นอนใครที่นะคะ อยากมีคู่รักคุณได้เจอคู่รักแน่นอนเมื่อคุณตื่นรู้แล้วพลังงานในตัวคุณช่างดีเหลือเกิน นี่คือพลังงานในตัวคุณนะคะ คุณพลังงานในตัวคุณ คุณตื่นรู้แล้ว คุณได้นะคะ พบปราชญ์นะคะ สุมาเจ๊กโฉอย่างแท้จริงนะคะ มาไขข้อปริศนาของคุณ เหมือนคุณเป็นเล่าปี่นะคะ คุณเปรียบเสมือนเล่าปี่ที่ ไปรบเมื่อไหร่ก็ไม่ชนะ เพราะไม่รู้แนวทางในการแก้ไขปัญหา บางคนจะเจอรักใหม่ นะคะ รักที่เป็นเด็กเข้ามาหานะคะ เด็กอาจจะแบบว่าอายุห่างกันปี 2 ปี 3 ปี บางคนคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ บางคนนะคะ ลูกหนี้พยายามจะหาเงินมาใช้หนี้คุณนะคะ เขาพยายามอยู่นะคะ คนที่หวังลูกหนี้นะคะ บางคนรักเก่าๆจะกลับมาหานะคะ แต่ถ้าเป็นรักใหม่จะเป็นพ่อม่ายนะคะ พ่อม่ายที่มีความเพียบพร้อมนะคะ แล้วไงคะ พลังการตื่นรู้ในตัวคุณ คุณปรารถนาสิ่งนะคะ The Emperor คุณจะได้ชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเป็นคู่รักนะ ถ้าเป็นคู่รักคุณจะได้ชาวต่างชาติเข้ามา ถ้าเป็นคนที่หวังเรื่องงานนะคะ จะมีผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ผู้ชายเข้ามาอุปถัมภ์คุณในเรื่องการเงินนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ และการงานนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดี เป็นผู้ใหญ่ที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็นะคะ คนที่หวังปรารถนาคู่รัก คุณได้ตื่นรู้แล้ว ผู้ใหญ่ของคุณนะคะ คนที่คุณนับถือ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้ The Hangman นะคะ The Hangman นะคะ The Hangman เขาบอกว่ากลับหัว มันกลับหัวนะคะ The Hangman กลับหัวของเรานะคะ ไม่ต้องรอนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เมื่อคุณตื่นรู้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละค่ะ ไม่ต้องรอเลย ในเมื่อคุณตื่นรู้คุณพร้อมรับ เมื่อคุณ The Hangman อยู่ดีๆ ก็กลับหัวเราก็เลย มันกลับแบบนี้นะคะ ปกติ The Hangman จะต้องบอกว่ารอแบบนี้ใช่ไหม อันนี้มันขึ้นให้เราแบบนี้ เราจับขึ้นมาแล้วมันขึ้น เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องรอนะคะ โชคลาภเงินทองนะคะ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาเกื้อหนุนชีวิตคุณให้ดีขึ้น แค่คุณวันนี้ขอวันนี้วันเดียวนะทุกคนทำจิตใจให้เบิกบานนะคะ การงานนะคะ การงานของคุณ1เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานแห่งความโชคลาภปุ๊กปุ๊กมากับ1ถ้วยนะคะ ถ้วยที่ใหญ่มากเลย ช่วงนี้1เหรียญกับ1ถ้วยออกมา พร้อมกันบ่อยมากคลิปนะคะ แสดงว่านะคะ คุณจะได้แน่นอนนะคะ พลังแห่งการตื่นรู้ของคุณนะคะ คุณชนะแน่นอนนะคะ ไพ่ร้ายไม่มีนะคะ ขออย่าได้เกิดไพ่ร้ายเลยนะคะ การงานเริ่มนิ่งแล้วนะคะ Page of Wands นะคะ การงานเริ่มนิ่ง เด็กถือไม้เท้า เห็นไหมคะ เหมือนเด็กปลูกต้นไม้ใหม่ๆ มันก็เลย แบบเริ่มมีกิ่ง เริ่มมีใบโผล่ออกมา แสดงว่าการงานเริ่มนิ่งแล้วนะคะ แล้วก็เด็กถือนะคะ ที่ผ่านมาบางคนยังไม่ตื่นรู้นะคะ บางคนยังอคติกับตัวเองอยู่ กับสิ่งต่างๆ บางคนยังไม่ตื่นรู้ ยังแบบว่าไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อนั่นคือแสดงว่า ใจคุณอะ ยังอคติหรือว่าอะไร ทุกคนต้องแบบว่าเนาะแบบว่าไปดูคลิปของคนอื่นหรือใครก็ตามนะ ให้น้อมรับแต่สิ่งดีๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคลิปของแม่หมอนะคะ น้อมรับอย่าดันทุลังนะคะ ฉันรวยแล้วฉันนู่นฉันนี่ ถ้า ก็น้อมรับรวยแล้วก็รวยอีกสิ พูดอย่างนี้ ฉันรวยแล้วฉันก็น้อมรับสิ มันต้องเป็นของฉัน ฉันรวยแล้วฉันก็รวยอีกรวยอีกรวยอีกแบบนี้ค่ะนะคะ เข้าใจไหมคะนะคะ อ่ะนะคะ การต่อสู้ที่ผ่านมา คุณจะได้แน่นอนนะคะ มีการแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ3เหรียญ การแลกเปลี่ยนเงินตราของคุณนะคะ การทำงานกับชาวต่างชาติ การเดินทางไปต่างชาติ เอ้ยไปต่างประเทศนะคะ คนรักใหม่ๆเป็นชาวต่างชาติชัวร์นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ ได้รับเงินก้อนโต10เหรียญนะทุกคน ทุกคนคิดว่า ได้รับไหมล่ะนะคะ ชัยชนะแห่งด้านการงานนะคะ6ไม้เท้านะคะ คุณเป็นอัศวิน คุณเป็นคนที่โชคดีด้านการงาน มันเหมาะสมแล้วที่คุณจะมีความสุขนะคะ คุณไม่ต้องห่วงในเรื่องการงานของคุณนะ การเจรจาต่อรองในเรื่องการงานหรือการเงินของคุณ เมื่อคุณตื่นรู้คุณได้มาดูคลิปนี้นะคะ มีแต่ความสุขสมหวัง เพราะคุณคือออกมาย้ำเตือนว่านะคะ คุณนะคะ ได้พบความสุขในด้านการงาน การงานทำให้เกิดเงิน ทำให้มีโชคลาภอีกต่างหากนะคะ เพราะขึ้นเดอะซันแล้วก็ขึ้น1เหรียญนะคะ ต่อค่ะนะคะ แป๊บนึงนะคะ ราชินีนะคะ ราชินี Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า คือราชินีผู้มีความสุข ผู้ชอบเข้าสังคม ผู้ชายก็ชอบเข้าสังคมนะคะ การเข้าสังคมดีอย่างคืออะไรคะ เราได้เรียนรู้ชีวิตคนอื่นเรื่อยๆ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  อะไรเงี้ยค่ะ The Moon นะคะ บางคนพลังการตื่นรู้ยังไม่ตื่นรู้ดีนะคะ บางท่านตื่นรู้แล้วพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ บางท่านก็ยังเป็น The Moon อยู่นะคะ ยังไม่ตื่นรู้ยังแบบอย่างที่เราบอกนั่นแหละค่ะนะคะ ความขัดแย้ง คุณยังขัดแย้งในตัว คุณไม่ได้ขัดแย้งการทำงานก็มีความขัดแย้งนะคะ แล้วคุณก็ขัดแย้งกับตัวคุณเองด้วยนะคะ คุณก็ขัดแย้งกับตัวคุณเองด้วยนะคะ ใช่หรือไม่ บางท่านนะคะ มีความขัดแย้งในตัวเองด้วยนะคะ เนี่ย มีความขัดแย้งในตัวเองนะคะ แล้วก็ขัดแย้งกับ คนอื่นด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่ปลดล็อกตัวเองนั่นเองนะคะ ยังไม่ถือว่ายังไม่ปลดล็อกตัวเองนะคะ เอามาดูกันต่อค่ะแล้วไงคะ นะคะ บางคนนะคะคนที่เป็นผู้ชายพูดถึงความรักก่อนนะคะ คุณจะเจอผู้หญิงที่ชอบเข้าสังคมผู้หญิงที่สวยและรวยทรัพย์นะคะผู้หญิงที่เก่งฉลาดนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะโสดคุณจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะผู้ใหญ่ support ได้แฟนเป็นเจ้าสัวอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะแต่ถ้าคนมีครอบครัวแล้วนะคะ ภรรยาของคุณนะคะจะนำสิ่งดีๆมาให้นะคะ ภรรยาของคุณเหมือนเป็น คนมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีสิ่งดีๆอ่ะเป็นคู่ที่ดีอะค่ะนะคะคนที่เป็นผู้ชายเข้ามาดูภรรยาจะดีคนที่เป็นผู้หญิงเข้ามาอยู่ที่มีครอบครัวนะคะคุณนั่นแหละคือคนที่เอ็กเปิดที่สุดคือคนที่ตื่นรู้นะคะ สิ่งใหม่ๆการคิดริเริ่มใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในตัวคุณคุณได้ตื่นรู้แล้วเห็นไหมคะการตื่นรู้ของคุณคุณได้ตื่นรู้สิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆกำลังจะพร้อมให้คุณรับนะคะจงอ้าแขนรับเปิดแขนรับเลยนะคะ ความสำเร็จในเรื่องการงานคุณดูสิคะ8ไม้เท้าคุณน้อมรับได้เลยคุณได้ตื่นรู้ทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะความสำเร็จในเรื่องการงานเกิดขึ้นแล้วแต่มันยังติดที่คำว่า คุณยังไม่พร้อมคุณยังมีความคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะคุณยังมีความคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะคุณยังมีความคิด จริงๆเดี๋ยวเราขอให้ไพ่อีกอันนี้นะคะ เราขอ นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เราอยากแบบว่านะคะขออนุญาตไพ่สามก๊กแป๊บหนึ่งค่ะนะคะขอไปหยิบไพ่สามก๊กแป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่คำเตือนนะคะไพ่คำเตือนของสามก๊กนะคะเราขอไปหยิบไพ่คำเตือนของสามก๊กมานะคะไพ่คำเตือนจะมีทั้งหมด9ใบ นะคะไพ่คำเตือน นะคะเราจะมีทั้งหมด9ใบแต่ ไม่รู้กาลเทศะ ออกแล้วนะคะคำเตือนคือคำไม่รู้กาลเทศะ นี่คือไพ่คำเตือนของสามก๊กนะคะคือคุณตื่นรู้แล้วแต่คุณไม่รู้กาลเทศะนะคะ อันนี้ตีความหมายนะคะเฉกเช่นคำว่าไม่รู้กาลเทศะของคุณเนี่ยนะคะ เฉกเช่นคนนี้นะคะ วุยก๊กนะคะวุยก๊กเขาเป็นลูกของใครคะนะคะใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะคือเขาอะแบบว่าไปรบโดยแบบว่าไม่รู้กาลเทศะไม่ฉลาดเฉลียวเลยนะคะแบบว่าบางทีก็ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่จะรบแต่ว่าไม่รู้เลยว่าต้องเดินหน้าหรือถอยหลังคุณจงนอบน้อมได้เรียนรู้อะไรได้ฟังอะไรมานะคะก็ให้รับรู้สิ่งนั้นที่จริงมันยาวละเอียดนะคะแต่ว่าเรายังจำไม่หมดนะคะเรายังออสโมซิสเข้าสมองไม่หมดนะคะเรื่องการไม่รู้ กาลเทศะเพราะว่าไพ่ใบหนึ่งเนี่ยมันมี3หน้าที่เราต้องอ่านนะคะที่เราต้องอ่านแล้วก็จำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช้ความจำแล้วก็ใช้จิตวิญญาณในการอ่านด้วยนะคะ คือนี่แหละค่ะนะคะความไม่รู้ กาลเทศะของคุณมันจะทำให้คุณไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการบางคนวู่วามบางคนอคติมีสิ่งอคติอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะทำให้คุณไม่รู้ไม่ได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนะคะนี่คือไพ่คำเตือนของไพ่สามก๊กนะคะ โอเคค่ะนะคะเมื่อเตือนแล้วคำเตือนดีนะคะให้คุณได้ระวังเพราะคุณคิดมากคิดเยอะบางคนคิดมากคิดเยอะนะคะเนี่ยไพ่ความคิดมากคิดเยอะนะคะคิดไปก่อนนะคะคิดไปก่อนล่วงหน้าไพ่นะคะแต่มันได้จบลงแล้วนะคะทุกคน นะคะเนี่ยค่ะนะคะความคิดนี่คือไพ่เสียของคุณนะคะแล้วก็เกิดความขัดแย้งนี่คือไพ่เสียเราบอกแล้วว่าไพ่ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอไพ่เสียของคุณมีเท่านี้เองค่ะและมันได้จบลงแล้วเพราะขึ้น10ดาบคุณจงล้างใจของคุณให้ตื่นรู้เหมือนกับนะคะเล่าปี่ได้เจอนะคะสุมาเจ๊กโชเขาก็ได้ตื่นรู้ ความพังทลายของเขาได้หมดสิ้นแต่นะคะ ให้รู้กาลเทศะให้รู้จักนอบน้อมถ่อมตน นะคะแล้วคุณจะได้เจอสิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นรางวัลชิ้นใหญ่ที่คุณจะได้รับเดอะซันของคุณคุณได้ตื่นรู้แล้วบางท่านยังไม่ตื่นรู้นะคะการเงินโชคลาภมาก่อนเลยอุ๊ยไม่ใช่โชคลาภค่ะการเงินจะเฟื่องฟูการเงินเรื่องการงานนะคะการเงินในการงานของคุณนะคะ คุณทำงานคุณก็จะได้เงินเยอะมากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะมีการเจรจาต่อรองนะคะการเงินดีค่ะหรือการเงินเริ่มดีขึ้นนะคะทุกคนจ๋ามีการเจรจาต่อรองกับชาวต่างชาติแบบนี้นะคะการเงินนะคะแล้วนะคะเมื่อคุณขึ้น The Emperor นะคะขออนุญาตนะคะเมื่อคุณขึ้น The Emperor แบบนี้นะคะคุณแน่นอนคุณจะเจอรักแท้นะคะเจอรักแท้แน่นอนนะคะเมื่อคุณได้ตื่นรู้เพราะว่าเป็นไพ่คู่รัก ใครปรารถนาความรักก็จะได้เจอรักแท้ได้โชคลาภลอยนะคะได้โชคลาภลอยแบบนี้เลยนะคะโชคลาภลอย เอดขึ้นมา3เอดทุกคน เอดขึ้นมา3เอดอ่ะจะมีอะไรดีขนาดนี้นะคะ คู่รักก็ขึ้นนะคะ คนที่จะเจอคู่รักก็ได้เจอคู่รัก ความเป็นเศรษฐี The Emperor นะคะ ก็มีนะคะ นะคะแป๊บนึงนะคะ เราขอมั่งมีสีสุข ความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐี คู่รักก็ได้นะคะ แล้วก็เงินการงานก็ได้นะคะ ทุกคนจ๋า นะคะ การงานก็ดีนะคะแปดไม้เท้าอยู่ตรงไหนนะคะ เนี่ยคุณได้ตื่นรู้แล้วพร้อมรับทั้งโชคลาภการงานใหม่อะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณจงน้อมรับแต่สิ่งดีๆในคลิปนี้ เพราะคุณได้ตื่นรู้เรียบร้อย 9 เดือน 5 นะคะ เป็นวันแห่ง ความโชคลาภไพ่เตือนบอกว่าให้คุณรู้กาลเทศะนะคะ อย่าบู่วามทำอะไรก็ตามนะคะ รู้ตัวเองเสมออยู่ใน สติ ถ้าคุณตื่นรู้แล้ว คุณจะต้องรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดนะคะ แล้วสิ่งดีๆ จากกองไพ่นี้จะเข้าสู่หาคุณโดยเร็ววันนี้แน่นอนค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ